อืม
ฟรีเลย
โอเค ลองซอมบี้โหมด นะ โอเค ปืนสั้น สั้นนะ ปืนสั้น เฮ้ย มาแล้ว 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 headshot ต้องวิ่ง ต้องวิ่ง ไม่งั้นมันโผล่มา เฮ้ย โอเค วิ่งไป วิ่งไป
ครับมาแล้วครับใครต้องการครับผมมาแล้วนะ
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป reload reload auto โอเค headshot เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว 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 bug bug วิ่งไป วิ่งไป วิ่ง โอ้โห เรียบร้อย โอเค ปลดล็อกอาวุธ แล้วเราก็ต้องไปเอาอาวุธสินะ โอเค อืมอืมมาทีเฮ้ย กระสุนกระสุนกระสุน โอ เค เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรล่ะเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็น อ่าอันนี้ไม่ได้ ต้องใช้ โฆษณาข้ามไว้ อัมโมได้อยู่ โอเค ไปต่อ ออโต้ โอเค มาแล้ว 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 เฮ้ย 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 โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ทับสามสิบเลยเหรอ ยังมันยังมันยัง เก็บตังค์เก็บตังค์โอเค โอเค เหลือห้าตัว เหลือห้าตัวหนึ่ง โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่ง วิ่ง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  เฮ้ยอะไรวะ ซอมบี้มาแล้วว่ะ รีโหลดเร็วเข้าโอเคเรียบร้อย ต่อไปปลดล็อกอะไรล่ะ เข้าไปเก็บดู คืออะไร ดอโอเคเข้าไปแล้วก็เราก็จะเป็น โอเคมีตู้ น่าจะเป็นตู้ให้ ซื้ออาวุธได้นะฮะ ตู้โอเคอันนี้ เป็นเวปอนคืออะไรอัปเกรด โอเคตอนนี้ไม่พอตังค์ไม่พอโอเค ว่าอะไร